มวยคู่ที่ 3 นะครับ เป็นรองคู่เอกของรายการมวยไทย7สีอาทิตย์นี้ ฝ่ายแดงไกรทอง PU ผ้าใบ ชนกับจอมโหด JP Power ครับ ทั้งคู่นั้นอายุอานามเท่ากันนะครับ 20 ปี ส่วนสูงนั้นก็ถือว่าใกล้เคียง แต่ไกรทองจะได้ลอยกว่า 3 เซนนะครับ 170 เซน ในขณะที่จอมโหดนั้น 167 เซนจากปราสาทสุรินทร์ ไกรทองนั้นจากสุราษฎร์ธานีนะครับ 59 กิโลปล่อยๆ แต่ว่าการผ่านมวยนั้นน้อยกว่าครับ 43 กว่าไฟต์นะครับ แล้วก็เป็นมวยครบเครื่องนะครับ เป็นมวยขวา เตะขวา ต่อยขวา เดินบดเดินเบียด ขวาคอเด้งตี จับกระชากลากมาตี มีหมัดคอยสวนอยู่ตลอดเวลา อาวุธหลากหลาย หัวจิตหัวใจแข็งแกร่งแข็งแรง แล้วก็เป็นมวยปอดใหญ่ปลายแรงครับ ในขณะที่จอมโหดนั้นก็ 58 กิโลกรัมปล่อยๆ 100 กว่าไฟต์ กระดูกการผ่านมวยนั้นดีกว่า ผ่านมวยมาเยอะกว่า 100 กว่าไฟต์นะครับ เป็นมวยขวาบู๊ธาตุทรหดดีนะครับนะ ฟอร์มของทั้งคู่นะครับ ไกรทองนั้น 3 ไฟต์ชนะมารวด ชนะพรนำโชค ส.ภูมิพัฒน์ ชนะขจรไกลเพชรเกียรติเพชร และชนะเด็กดอย ทีเอ็นนุ่มนิ่มมวยไทย ในขณะที่จอมโหดนั้นก็ชนะ 3 รวดเหมือนกันนะครับ ชนะสิงห์ฉลาม ชนะเพชรพระหัตถ์ แล้วก็ชนะรุ่งเรืองเล็กนะครับนะ วันนี้มาเจอกันที่ช่อง 7 สีนะครับนะ ถือว่าเป็นนัดสำคัญของทั้งคู่เลยว่าใครจะชนะในการเจอกันครั้งนี้ ทีมงานชี้ไปที่ไกรทอง PU ผ้าใบจะชนะจอมโหด JP Power นะครับ ธาตุทรหดต่างๆ หัวจิตหัวใจมั่นคงกว่าครับ จะชนะในครั้งนี้ครับ
พิพากษามวยไทย เสี่ยนนท์ล็อก 3 ชี้ตัวเด็ด กินให้เข็ดทั้งประเทศ